เอาละมาแล้วตอนนี้เป็นสี่ล้อ ลูกค้าถามหากันเยอะมากเลย เป็นสี่ล้อรับส่ง ไม่ใช่หกล้อนะ คนต้องการกันเยอะ เป็นสี่ล้อรับส่งเนี่ย เพราะมันขับง่าย ผู้หญิงขับได้ ผู้ชายขับดีเลย เป็นสี่ล้อเนี่ย คนต้องการกันเยอะ อันนี้เป็นยี่ห้ออะไรนะ
MITSUBISHI Fuso ลูก
ฟูโซ่ร้อยสิบเทอร์โบ
เทอร์โบอินเตอร์
ใช่ เป็นยี่ห้อนี้เลย ยี่ห้อหรูเลย
ดูภาษีสิ
ภาษีมาดูภาษีมา ไม่ขาดยังหรูคันนี้
สี่มิถุนาหกแปดครับ
ถอยดูความสวยหัวมัน หัวมันคือ สีขาวแล้วหน้าเลยนะ
หัวรถ หัวรถ
อันนี้สีขาวสวยเดิมๆออกมาจากศูนย์เลย ไปทางนี้มาดูมาดูฝั่งนี้ดีกว่า นี่ฝั่งนี้รับไปส่งแบบพอดีไม่เยอะเลยนะ ขับง่ายด้วย
สามสิบกว่าคนได้สบายสบาย
ได้ สี่ล้อนี่มันประหยัดน้ำมันนี่ อันนี้ผ้าแดงเขามีโย
ผ้าแดงผ้าแดง
ใช่ นี่อันนี้เขากำลังทดสอบเปลี่ยนถ่ายอยู่ เอาลงก่อน
ดูของเหลวให้เลยนะคะ
มาดูเครื่องก่อนมา ดูเครื่องก่อนมา เครื่องแห้งมากเลยนะ
เครื่องแห้งมากเลย
นี่ขาวๆ เครื่องเครื่องมันเดิมเลย
เครื่องแห้ง
ถ้าพ่นสีจะรู้เห็นชัด อันเนี้ยไม่ใช่พ่นสีทั้งนั้น
สวยสวย
มาจากเดิมมาเลย
เครื่องแห้งแรง
พ่นสีดูตาเปล่าไม่เห็น
เทอร์โบอินเตอร์ลูกลูกครับ
ดูฝั่งนี้ก่อน เนี่ย ดูเบาะมา นี่ สีเดิมๆเลยคันนี้ เข็มไม้เลยใช้งานได้ปกติ เกียร์กระปุก เกียร์สั้นนั่นแหละคันนี้เกียร์สั้น นี่เขาภาษีไม่ขาดไฟติดทุกหลอด มาแล้วลงกันมา ไปดูกันเลย มา
ดูภายในเลยแหละลูก
อยู่ภายในเสร็จแล้วสวยๆเลยเนี่ย เดิมๆมากเลยนะคันนี้ ออกมาเดิมเลย หน้าต่างเปิดปิดได้ปกตินะ ลื่นลื่นง่ายตอนลงอ่ะ
โอเค
ลงง่ายง่าย
หน้าต่างกันนะกระจกลูก
ยาวเท่าไหร่คันนี้
ยาวเกือบสามเมตรยี่สิบนะคะกระบะ
สามเมตรยี่สิบก็น่าจะบรรทุกประมาณสามสิบคนขึ้นน่ะนิดนึง
สามสิบกว่าคนสบายนั่ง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 สบาย
ใช่ ดูคัสซีดิคัสซีมันเดิมไหม
แท็กซี่เดิมๆสวยๆ
อันนี้ดูดีก็เหมือนคันใหม่นะมันไม่ได้เก่าขนาดนั้นเลยออกเดิมๆมาก
หม้อแบตหนึ่งลูกนะคะสิบสองโวลต์รถคันนี้
หม้อแบตอ่ะจะเรียกว่าใหม่ก็ได้มันแค่ใช้มาแค่สองเดือนมั้ง
เออ
เขาว่าเขาเปลี่ยนใหม่สองเดือน คัสซียางยางสวยๆเลยยางเท่าไหร่ห้าสิบห้า
ขอบสิบห้ามองลูก
ใช่ขอบสิบห้าดูครับอันนี้ยางสิไม่ใช่คนนะพี่
อ๋อนั่นไง ยางขอบสิบห้า ขอบสิบห้านะคะลูกค้ายางสองสองห้าขอบสิบห้าค่ะ
คันนี้ดูไปดูใกล้ดูคันนี้ดูดูความสูงมันสวยๆมา คันเนี้ยออกสีขาวหรูเลยผู้หญิงขับสวยเลยล่ะ
มียางอะไรให้พร้อม
ยังไงวะพอคันเนี้ยใช้แบบขี่อะไรขับเอา
วันนี้ใช้บัตรหีบรถยนต์ธรรมดานะคะ ป้ายเขียว
ใช่ สี่ล้อ
ป้ายเล็ก ป้ายเล็ก
ใช่ไม่ต้องใช้หกล้อเลยยุ่งยากเฉยๆ
อืมขับง่ายค่ะ
ทำทำง่ายด้วยสี่ล้อแบบนี้
อืม
ไม่ยากเหมือนหกล้อ ขับง่ายๆผู้ชายขับง่ายเลยผู้ชายขับเก่งเลยล่ะมามา ผู้หญิงขับสบาย
ขาวสวยเลย
ขาวสวยเลยคันนี้ขาวสวยดูดิดูเบาะคือสีส้มเลยอ่ะ หุ้มอย่างดีพื้นนะ พื้นเหล็กเลย ข้างบนก็เหล็กนี่
เหล็กเหล็ก
ผ้านี้ด้วยฝั่งนี้ ผ้ากันฝน แถมพร้อมเนี่ยกันตกได้ด้วยนี่
เออกันหล่นกันหล่น
กันโหลดเดี๋ยวหน่อยทำประตูเนี่ย รับส่งนักเรียนได้เลยอนุบาลได้เลยสบายเลยอนุบาลอ่ะ มามามาดูฝั่งนี้กันมา ขึ้นมาดู มีที่วางกระเป๋าให้เด็กด้วยวางได้ใหญ่นะเนี่ยโล่งใหญ่มากเลย
บนหัว บนหัวเก่งนะลูก
ใหญ่ขึ้น หัวเก่งเข้ามาดูสิเข้ามาดูสิ แบบให้เห็นเห็นได้นี่
เห็นเลย เห็นสิถ่ายก็เห็น
นี่แหละทั้งแถบนั่นแหละ ใส่เลยใส่ได้เยอะเลยทีนี้
ใส่กระเป๋าได้ดูดี
บรรทุกแบบกระทัดแล้ว
นั่งสบายสบาย
ประหยัดน้ำมันหน่อยสี่ล้อประหยัดกว่าหกล้ออีกนะ
ใช่
อันนี้
เสริมเบาะกลางได้
เดินบอกกลางได้บรรทุกได้เยอะเลย
อืมนั่งสบายสบายชิวๆถอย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 
ใช่ป้าไปดูกันต่อ
ถอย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 
คุณอยากได้กันเยอะนะสี่ล้อเนี่ย
ใช่หาเยอะมากเลย
ใช่ หาเยอะแล้วหายากด้วยเขาใช้กันเยอะเอ้ยเขาต้องการกันเยอะถูกแล้วต้องการกันเยอะ
ความต้องการเยอะ ความต้องการสูง ถ่ายข้างถนนรถเยอะไปหน่อย
ก็ ที่ทนอากาศเพราะมันต้องมันขับง่ายไง
ถนนรถเยอะมาก
ไปดูถังกันมา ถังย้ายใหญ่ใหญ่กว่าตัวอีกคือเติมทีเดียวเนี่ยขับเรื่อยๆเลยคัสซีเดิม
ถังถัง ถังน้ำมันใหม่ๆเลยครับ
ใช่ไม่เดิมเลย
คัสซีสวยตรงหมอน ตรงหมอนเป็นเหล็กปูปูพื้นไม้ปูทับด้วยเหล็ก
ขับสะดวกสบายเข็มขึ้นหมดเลยเข็มหน้าจอขึ้นหมด
วิ่งไปประมาณสองแสนแปดหมื่นกว่าโลนะคะลูกค้าดูหลักกิโล
ทำงานได้เบอร์แต่
สองแสนแปดหมื่น ไหนไหนไหนหลักกิโลอยู่ไหน เห็นแล้ว สองแสนแปดหมื่นสามพันหกร้อยกว่าโลค่ะ เกียร์สั้นสวยงามคอนโซลสวยงาม อ่ารถสวยงามมาก
สวยๆด้วย
มาไวไปไวนะคันเนี้ย
สี่ล้อเนาะมาไวอยู่แล้ว คันเนี้ย ราคาเท่าไหร่
สองแสนสี่หมื่นแปดพัน
อ๋อปีอะไรเนี่ยดูดูอย่างหรูเลยเนี่ย
สองพันห้าร้อยห้าสิบครับผม
ภาษี ภาษีไม่ขาดรถหรูขนาดนี้ราคาเนี้ยถูกมาก
เดิมๆเลย ใช่ ใช่ใช้งานยาวๆ
เดี๋ยวเรามา ลองเครื่องกันมาสตาร์ทเครื่องกันหน่อยมา
เราดูเครื่อง
ไปไปสตาร์ทเครื่องกัน อ้าวมาสตาร์ทเครื่องกัน อ้าวอ้าว นี่ผู้หญิงขับนี่ สี่ล้อผู้หญิงขับง่ายๆเลย ผู้หญิงขับง่ายผู้ชายขับเก่งเลย ให้ผู้หญิงอ่า
ใต้เบาะเปิดใต้เบาะใต้เบาะ
นี่ เร่งเครื่องสิ โอ้ ถือไว้เดี๋ยวไปดูไปดูควานรถให้เขาก่อน มาดูควานรถกันมา อ๋อ ควันรถน้อยมากขนาดเร่งเนี่ยตอนนี้เร่งอยู่นะเนี่ย ว้ายพอพอพอ เครื่องเงียบไม่เยิ้ม
ดูความแห้งของเครื่องเลยลูก
ความแห้งของเครื่องเครื่องนิ่มเลย พอแค่นี้ ให้ลองขับไหมผู้หญิงลองขับไหมดูไหม ลองขับดูไหมผู้หญิงอ่ะ เอามาจบแล้วคันนี้ สวยๆเดิมๆ ถูกใจโทรมาก่อนเลย
อยากขับมาลองเอง
ใช่อยากขับมาลองเลยผู้หญิงก็อยากขับก็มาเลยคันเนี้ยสบายสบายอ่ะ ดูดิสวยๆเลยสีขาว หรูหราผู้หญิงขับสวยเลย มารับก่อนนะเดี๋ยวออกไปก่อนนะรีบมาเด้อ
อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆ